สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคาบการบ้านนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
ครูให้เรียนทำของครูดาประมาณ10นาทีก่อนให้เวลา10นาทีทำของวิชาครูดานะคะเดี๋ยวครูแอนจะมาไล่ข้อสอบ11ฉบับทั้งหมด
สวัสดีครับ
ให้นักเรียนฟังอีกรอบหนึ่งนะคะใครทำเสร็จแล้วก็ไม่เป็นไร ดูโจทย์ตามไปก็ได้นะลูกปยุตาเดี๋ยวครูแอนไปส่งให้นะลูก ให้ครูแอนเลิกงานก่อนนะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวมีอะไรเปลี่ยนแปลงหนูจดไว้ก็ได้นะลูกนะเช่นสังคมตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของครูดาเหลือเยอะไหมลูกของครูดา
ผมทำเสร็จหมดแล้วครับ
โอเค
ผมเหลืออีกสองหน้าครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวครูแอนขออธิบายข้อสอบก่อนได้ไหมลูกดีเทล
ได้ครับผม
วิชาแรกนะลูกเป็นวิชาสุขศึกษานะคะของครูเทพนะลูกไม่มีการเปลี่ยนแปลงข้อสอบลูกนะข้อสอบเหมือนเดิมกากบาท20ข้อนะลูกข้อเขียนตอนที่2
ได้ครับ
4ข้อนะคะของครูเทพแล้วก็ด้านหลังนะลูกไม่มีข้อสอบที่ผิดพลาดนะคะ วิชาสุขนะผ่านนะลูก ต่อไปวิชาศิลปะนะลูก มีกากบาท10ข้อนะคะตอนที่2ให้นักเรียนวาดรูปภาพให้สวยงามแล้วก็ด้านหลัง10ข้อ บอกสิ่งต่างๆในรูปร่างตามที่กำหนดให้นะไม่มีเปลี่ยนแปลง คอมพิวเตอร์ภาพไม่มีปัญหานะลูก มองออกใช่ไหมเรียนเปิดดูก่อนนะ ภาพมองออกไหมคะ ด้านหลังสุดนะลูก มองออกนะตอนที่3ให้โยงเส้นนะไม่มีปัญหานะคะ โอเคภาษาอังกฤษก็มีทั้งหมด5ตอนนะลูกไม่มีปัญหา นักเรียนภาษาอังกฤษเชิดจ๋าลูกข้างล่างนะลูก part E ให้วาดรูปและระบายสีด้วยนะคะ โอเค นักเรียนวิชาครูแอนลูกคณิตศาสตร์ข้อ5ให้หน
ใช่
ูเขียนคำตอบไปเลยเพราะว่าช้อยอ่ะ ครูแอนผิดพลาด นะคะ ฟังใหม่นะลูกคณิตศาสตร์นะคะ ก็คือข้อที่5ให้นักเรียนเขียนคำตอบให้ครูแอนเลยตรงข้างๆตรงนี้ดู จะได้มีคะแนน ตอนแรกครูแอนบอกว่าไม่ต้องให้เรียนใส่คำตอบแต่ไม่ได้เผื่อใครมาตรวจสอบนะคะ ตรงนี้ลูก ข้างๆ ข้อที่5เห็นไหมลูกตรงนี้ ข้างๆตรงนี้เรียนใส่ได้เลยนะนึกออกไหม ใส่ข้างๆ ข้างๆตัวเลือกอะลูกกอไก่ขอไข่คอควายอะหนูเขียนคำตอบมาเลยว่าคำตอบเท่าไหร่ โอเคไหมคะ
โอเคครับ
ข้ออื่นน่าจะไม่มีปัญหานะ ต่อไปภาษาไทยครูดานะคะไม่มี ปัญหาอะไร30ข้อ30คะแนน วิชาดนตรี นักเรียนตอนที่3จะไม่มีจุดนะลูกตอนที่3นักเรียนโยงเส้นได้เลยไม่มีจุดนะ วิทยาศาสตร์ครูเบียร์รูปชัดนะคะลูกไม่มีมองไม่เห็นนะมองเห็นชัดเจนนะ ต่อไปการงาน ครบนะคะ นักเรียนดูการงานหน่อยลูกด้านหลัง แป๊บหนึ่งนะหน้าสี่ลูกหน้าหลัง โจทย์จะไม่ชัดเจนนะลูกดูนะให้นักเรียนเขียนเรื่องของมารยาท ในการรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นนะ เห็นไหม ให้นักเรียนเขียนเรื่องของมารยาทในการรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น ต่อไปนะลูก วิชาประวัติศาสตร์ของครูรังสรรค์นะคะลูกไม่มีปัญหานะ ตอนที่2ติ๊กถูกตอนที่3เขียนตัวเลขนะลูก ทีนี้นักเรียนมาดูสังคมค่ะ ที่ครูรังสรรค์แจ้งครูแอนมาสังคมค่ะเปิดสังคมลูกหน้า3เปิดสังคมหน้า3ก่อน เห็นไหมลูกที่มันมีช่องสี่เหลี่ยมอ่ะเห็นไหม ให้เวลา2นาทีลูกเปิดสังคมหน่อย ตอนที่3หน้า3ลูกจงเติมคำตอบลงในช่องว่าง5คะแนน ตอนที่3ลูกหน้า3เห็นยางโชว์ภาพแวนดูหน่อย ดีเทลเจอไหมลูก
กำลังหาอยู่ครับ
เอาขึ้นมาเลยลูกสังคม ของครูลังนะคะ
ได้แล้วครับ
ให้หนูอ่ะ
ครูครับ
กากบาทไปเลย
เลยเหรอ
นะลูกนะช่องหนึ่งเห็นไหม เห็นไหมลูกช่อง อันที่3อ่ะ ไม่ใช้ นึกออกไหม ตอบครูแอนหน่อยลูกนึกออกไหมคะ
นึกออกค่ะ
ผมกาแล้วครับ
กาไปเลยกาไปเลยของไปที่ตาครูแอนกาให้แล้วนะลูก
ครับ
หนูจะได้ไม่งงนะ ก็คือนักเรียนจะต้องเขียนเฉพาะช่อง1กับช่อง2ช่อง3ไม่ต้องครูรังสรรค์ฝากแจ้งมานะคะ โอเคตามนี้มีใครเสร็จหมดแล้วมั่งมีไหม มีใครเสร็จแล้วหมดเลย
เสร็จ แล้วครับ แต่ค้างคาตรงวิทย์อะครับ
อ๋อวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
วิทยาศาสตร์ ผลนะครับ ตรงที่ว่า หน้าสุดท้ายอะครับ
วิชาอะไรคะ
อันแรก วิทยาศาสตร์ครับ
หนูต้องค้นหาในหนังสือเองนะลูกโอเคไหม
ครับผม
วิชาคณิตศาสตร์นะครูแอนขอลายมือหน่อยนะ ขอนิดนึง
การงานข้อสองทำยังไงเหรอคะ
การงานข้ออะไรลูกตอนที่อะไหรคะ
ข้อสองค่ะ
การงานเพื่อนหาแป๊บนึงนะ การงานข้อ2ตอนที่2อะลูก
ค่ะ
อุตสาวดีตอนที่2อ๋อให้นักเรียนเขียนกระบวนการทำงาน กระบวนการทำงานเรียงลำดับให้ถูกต้องให้นักเรียนเขียนกระบวนการทำงานเรียงลำดับให้ถูกต้อง
เอออันนั้นได้นะครับหนูทำได้แล้วครับ
กระบวนการทำงานนะลูก
ขออนุญาตแป๊บนึงครับ นัดอยู่ไหมครับนัด นัดออกไปหรือยังครับ
อยู่ครับอยู่ครับ
อ๋อไอ้ที่ว่านัดแจ้งครูว่าเราขาดวิชาอะไรนะครับลูก
อ๋อผมไปดูแล้วก็คือมันเป็นวิทยาศาสตร์กับคอมอะครับ
อ๋อ แสดงว่าครบใช่ไหมครับ
มันเขียนข้างหลังครับผมไม่ทันได้ดูฮะ
อ๋อแสดงว่าครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้วครับ
โอเคครับโอเคครับ
นักเรียนช่วงนี้หยุดคัดคำศัพท์ก่อนนะคะ เพราะว่านักเรียนทำข้อสอบไปเต็มที่
อ้าวแควนครับเมื่อกี้ผมคัดไปห้าคำแล้วเหรอครับ
หยุดก่อนลูกเพราะว่าทำข้อสอบให้โอเคก่อนนะทำให้เต็มที่อ่ะเขาเรียกว่าไงอ่ะ
ทำวันละสองวิชาค่ะ
ใช่ให้มันสุดที่นักเรียนทำได้อ่ะเพราะเรา open book นะ
วันเสาร์กับวันอาทิตย์ผมทำวันละสี่วิชาครับ
มีเวลาให้ตั้ง1 อาทิตย์ Open Book ได้
เมื่อวานหนูทำไปสองวิชาค่ะ
อุตสาวดีคะเดี๋ยวครูแอนถามครูประเมศให้นะคะเดี๋ยวแจ้งในไลน์ โอเคนะลูก
ค่ะ
ตอนที่2อ่ะ ไม่ตอบไลน์ครูแอนเลยเดี๋ยวรอครูแอนส่งไปบอก ปกป้องคณิตศาสตร์ยากไหม เปิดมาก็เจอแล้ว
เปิดมาก็เจอเลยค่ะ อันแรกเลยค่ะ
เหมือนเดิมแหละกลางภาคจะง่ายนิดนึงปลายภาคจะยากนิดนึง ใครเรียนกับครูแอนจะรู้สไตล์ครูแอนออกข้อสอบอยู่แล้วใช่ไหม กลางภาคจะง่ายปลายภาคจะยาก
ครูแอนคะวิชาดนตรีต้องรอถามครูชัดอีกครั้งไหมคะ
ดนตรีข้อสอบใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครูแอนดูให้ ดนตรีข้อไหนลูก
ข้อ19ค่ะ
ข้อ19หรอกากบาทใช่ไหมข้อใดเป็นการอ่านโน้ตดนตรีสากลได้ถูกต้อง ที่เป็นกากบาทใช่ไหมคะ
ค่ะ
หนูไม่เข้าใจหรือว่ายังไงคะลูก
มันไม่มีข้อถูกเลยค่ะ
อ๋อ ครูชัดสอนวันไหนในคาบนักเรียน มีไหมครูชัดสอนวันไหน
วันพุธครับ
วันพุธคาบสามค่ะ
เดี๋ยวหนู น้องรันเดี๋ยวหนูถามครูชัดนะลูกนะ
ไม่ก็ตอนเช้าอ่ะ ถามครูชัดได้
สุภาษิรีหนูถามครูชัดนะลูก
ค่ะ
พรุ่งนี้เช้าก็ได้ลูกพรุ่งนี้เช้าจะได้ไม่ลืม วิษณุกรลายมือนะ
ครับผม
โอเค ของครูดามีใครไม่เสร็จไหมคะ เดี๋ยวคำศัพท์
เสร็จแล้วออกได้เลยใช่ไหมครับ เสร็จหมดแล้วออกได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะคำศัพท์เดี๋ยวคัดวันไหนเดี๋ยวครูแอนบอก
เพื่อนครับผมออกแล้วนะครับ
ค่ะ นักเรียนเดี๋ยวครูแอนขอแจ้ง
ครูแอนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตารางนิดนึงนะลูกพรุ่งนี้ เอ้ยวันพุธลูกวันพุธ
โอเคครับ
หนูไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
เพื่อนสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
ใช่ไหมครับ
นักเรียนวันพุธนะลูก เหล่าซือน่าจะยังเหล่าซือไม่ได้มาสอนวันพุธเดี๋ยวจะมีครูแทนนะลูกเดี๋ยวเหล่าซือแทนวันไหนเดี๋ยวครูแอนแจ้ง คาบแรกอะ
เราซื้อบอกแล้วค่ะ
อะไรนะลูก
เราซื้อบอกว่าเราซื้อจะไปฉีดวัคซีนนะคะ
นั่นแหละ วันพุธ
ครูแอนครับออกแล้วนะครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะ ใครเสร็จครูดาแล้ว นักเรียนทำการบ้านออกได้เลยนะคะ แต่ของครูดาต้องเสร็จนะเสร็จในคาบ ใครนะเมื่อกี้ที่ถามครูแอนเรื่องข้อสอบครูปรเมศลูกอุสาวดีเปิดไมค์หน่อยลูกครูเมธตอบแล้ว อยู่ไหมอ่ะ นักเรียนดูให้หน่อยอุสาวดีอยู่เปล่า
ยังอยู่ครับ
ทำไมก็ไม่เปิดกล้องอ่ะ อุสาวดีเปิดกล้องหน่อยค่ะ ครูประเมศตอบมานะลูกเขาบอกว่าให้เรียนดูขั้นตอนการจัดหนังสือ 1วางแผน 2ปฏิบัติตามแผน 3ประเมินผลนะ เขาบอกว่าการทำงานมีอะไรบ้าง ใครจดทันครูแอนบอกไปแล้วเมื่อกี้ นั่นแหละ3ข้อแหละ ครูแอนบอกแล้วนะ ครูเมฆว่าในหนังสือก็มีดูได้ ไว้บอกขั้นตอน ดูขั้นตอนการจัดในหนังสือครูเมธบอก
ครูแอนครับผมออกแล้วนะครับ
ครับโอเค
ครับ
นักเรียนรู้ไหมว่าวันพฤหัสเป็นวันหยุด
วันแม่แห่งชาติค่ะ
ใช่
วันแม่ฮะ
หยุดการเรียนการสอนนะ แล้วก็มาเจอวันศุกร์
ครูแอนคะ ถ้าปริ้นข้อสอบให้ปริ้นเป็นหน้าละแผ่นหรือว่าเป็นหน้าหลังคะ
อ๋อ ก็คือหน้าที่หนึ่งแผ่นลูกหน้า ข้างหลังเป็นหน้าที่สองอะค่ะ หนูนึกออกไหมลูกหน้าหลัง แล้วก็หนึ่งค่ะ แล้วก็หนึ่งวิชาแม็กหนึ่งวิชานะลูก นึกออกไหมรัน
ค่ะ
โอเคค่ะ นักเรียนเขียนชื่อทุกวิชานะคะ
ขอบ
เลขที่จำไม่ได้ไม่เป็นไร ขอให้เขียน4ทับอะไรแล้วก็ชื่อ เด็กชายด้วย ไม่ใช่มาถึงก็ ปกป้องพระกพรอย่างนี้ไม่ได้ เราต้องมีเด็กชายเด็กหญิงด้วยนะคะ เพราะครูแอนก็ต้องไปแยก
คุณแอนคะหนูออกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ครูแอนก็ต้องไปแจกให้ครูที่เขาตรวจให้นักเรียน ศิวกรทำไมนั่งเหมือนคนหมดแรงเลยอ่ะ เลขง่ายไปเหรอ
ช่วงนี้ทำงานหนักครับ
ทำไมอ่ะ
ผมนั่งทำ ข้อสอบจนเหลือแค่ใบเดียวแล้วครับ
โอ้ยใช้สมองเยอะเกินไป
พักบ้างเถอะ
ใช่นักเรียนถ้าเรียนอยู่โรงเรียนนักเรียนจะ
ระวังปวดสมองนะ เรียนไปด้วยทำไปด้วย มันจะปวดสมอง
ใช่ใช่
บางทีหนูทำงานหนักอะค่ะ มานอนปวดหัวแบบไม่ไหวเลยค่ะ
ใช่วันละ2วิชาโอเคแล้ว
คุณ ทำแค่อีกใบเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ย ทำเลยดีกว่า